ประยุทธ์พูดถึงมิลลิหลังสร้างชื่อเสียงประเทศทั้งที่เคยโดนฟ้องหมิ่น ล่าสุดนายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีนโยบายต่อเนื่องในการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกพร้อมแนะนำหน่วยงานรัฐให้ทำงานร่วมกับภาคเอกชนสนับสนุนตลอดห่วงโซ่อุตสาหกรรมครอบคลุมทั้งผู้ผลิตศิลปินบุคลากรเบื้องต้นเพื่อผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์เกิดประโยชน์ทางธุรกิจโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุต่อไปว่านายกรัฐมนตรีชื่นชมความสำเร็จล่าสุดของศิลปินและเยาวชนไทยทุกแขนงรวมไปถึงทีมงานและบุคลากรในอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยทั้งภาพยนตร์และดนตรีที่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมไทยสู่สากลส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกทั้งลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์และแบมแบมกันพิมุกหรือแบมแบมก็อตเซเว่นศิลปินเกาหลีสัญชาติไทยที่มีการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมไทยผ่านผลงานของตนเองรวมทั้งยังมีศิลปินนักดนตรีอิสระของไทยหลายคนที่เป็นที่ชื่นชมและได้รับความสนใจในต่างประเทศเช่นภูวิริศศิริทิพย์พาราไดซ์บางกอกหมอลำอินเตอร์เนชั่นแนลแบรนด์วงหมอลำของไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงทำให้ศิลปะวัฒนธรรมและศิลปะด้านดนตรีของไทยได้รับความสนใจในต่างประเทศสอดคล้องกับนโยบายของนายกที่มุ่งส่งเสริมวัฒนธรรม ไฟว์ เอฟ ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้กลายเป็นสินค้าส่งออกทางวัฒนธรรมสำคัญของไทยได้แก่ หนึ่ง อาหาร Food สอง ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ฟิล์ม สาม การออกแบบแฟชั่นไทย แฟชั่น สี่ ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย Fighting และ ห้า เทศกาลประเพณีไทย Festival อีกทั้งนายธนกรยังกล่าวว่านายกเชื่อมั่นว่าด้วยเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยมีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นรากฐานที่เป็นทุนทางวัฒนธรรมสะท้อนผ่านอาหารศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงเพลงภาพยนตร์และสถานที่ท่องเที่ยวกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่เป็นที่รู้จักและได้รับความชื่นชมจากคนทั่วโลกเมื่อผนวกกับพลังและศักยภาพอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยที่ประกอบด้วยศิลปินไทยที่มีความสามารถทีมงานบุคลากรเบื้องหลังที่มีทักษะและความเชี่ยวชาญและการสนับสนุนของภาครัฐจะเป็นการสร้างโอกาสและช่องทางใหม่ๆผลักดันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และซอฟต์พาวเวอร์กลายเป็นสินค้าส่งออกทางวัฒนธรรมสำคัญของไทยนำรายได้เข้าสู่ประเทศและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยส่วนตัวผมมองว่าความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นลิซ่าแบมแบมหรือล่าสุดศิลปินไทยมิลลิศิลปินแรปเปอร์สาวของไทยที่ได้ร่วมงานเทศกาลดนตรีและศิลปะ coachella ณเมืองแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนจบการแสดงได้โชว์การกินข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเป็นเมนูอาหารไทยที่ได้รับความนิยม จนกลายเป็นกระแสความสนใจของสื่อโซเชียล ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินั้น เป็นเรื่องที่ดีมาก ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินและเยาวชนไทย ที่ได้ช่วยกันส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก ตามนโยบายของนายกและรัฐบาลด้วย นายธนกรกล่าวทิ้งท้ายทั้งนี้มิลลิ นักร้องแรปเปอร์วัย สิบเก้า ปี ถูกนายอภิวัฒน์ขันทอง ประธานคณะกรรมการตรวจสอบ และดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ ในการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี และการฝ่าฝืน หรือการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือ คตส เป็นผู้แจ้งความในข้อหา ดูหมิ่นด้วยการโฆษณา หลังแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารงานของรัฐบาล ผ่านทางทวิตเตอร์ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ